สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมพัชจาก droidsans ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ นี่เลยครับผมกล่องสีเขียวโอ้โหแสบตาสุดนะครับ มันคือสมาร์ทโฟน gaming ในงบราคาประหยัดครับ กับ Infinix HOT สิบเอ็ด เอส อ้าวลืมเครื่องนี่นี่ Infinix HOT สิบเอ็ด เอส ครับ ในรุ่นนี้นะครับ ทาง Infinix ก็เน้นออกมาจับตลาดคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ แต่มีงบจำกัดอยู่บ้าง ก็เลยเคาะออกมาเป็น Infinix HOT สิบเอ็ด เอส นะครับ ที่ช่วงราคาประมาณ ห้าพัน บาท ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะขายที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งในช่วงแรกที่มีการวางจำหน่ายนะครับ ก็จะมีการเก็บคูปองนะครับทำให้สามารถจะซื้อเครื่องได้ที่ราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ส่วนช่วงแคมเปญนะครับ Mega Sale สิบ สิบ เนี่ย ก็จะมีเวลา Flash Sale นะครับ ราคาเครื่องจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ได้ชิปเซตในสายเกมนะครับ อย่างตัวของ Helio จี แปดสิบแปด นอกจากนั้นก็คือสายเกมก็ต้องชอบความมีมิติของเสียงนะครับ ก็เลยได้ลำโพง Dual Speaker มาด้วยนะครับ เปิด Pokemon Unite มาก็เห็นว่าเรื่องของตัวกราฟิกนะครับ การ render ต่างๆ ขอบตัวละครก็ smooth นะครับผมเรียกว่ามี anti aliasing เรียบร้อย ไม่ได้เป็นขอบหยักๆนะครับ เรียกว่ารองรับการแสดงผลค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนตัวเกมก็ลื่นไหลนะครับผมเรียกว่าเล่นได้ต่อเนื่องไม่เจออาการสะอึกหรือว่ากระตุกเลย ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากตัวของเทคโนโลยี Darling Ultimate เอ ไอ Game Booster นะครับ ที่เมื่อเปิดเกมขึ้นมาครับจะเป็นการ activate ฟังก์ชันนี้นะครับ ในการควบคุมเรื่องของ ซี พี ยู จี พี ยู แล้วก็ตัวของ Frame Rate นะครับ ให้นิ่งตลอดทั้งเกม ส่วน อาร์ โอ วี ครับหลังจากที่เปิดทดลองเล่นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเรื่องการปรับกราฟิกแบบ เอช ดี จะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ตัว frame rate นั้นนิ่งที่ สามสิบ ตลอดเวลานะครับ เรียกว่าตัวชิปเซ็ตแรงพอนะครับสำหรับตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด แต่ว่าติดนิดนึงก็คือเหมือนกับว่าตัวเกมยังไม่รองรับโหมด frame rate สูงนะครับทำให้มัน fix แค่ สามสิบ เฟรมเท่านั้น ซึ่งระหว่างที่เล่นไปก็มีการทดสอบอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ก็เห็นว่าตัว frame rate ไม่ได้ขยับครับ ยังนิ่งที่ สามสิบ อยู่เหมือนเดิมเลยนั่นก็หมายถึงว่าตัว ซี พี ยู นั้นเอาไหวแน่ๆครับ แต่ว่าต้องรอให้ตัวเกมออกมารองรับโหมด frame rate สูงก่อน พับ จี นะครับเราก็สามารถจะเลือกเปิดภาพ เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงได้นะครับ ก็เล่นลื่นนะครับไม่เจอปัญหา แต่ในโหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการอัดหน้าจอไปด้วยอาจต้องเลือกปรับกราฟิกลงมาอีกสัก step หนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเปิดที่ เอช ดี กับ frame rate สูงอัดหน้าจอไปพร้อมกันเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่มีเฟรมกระตุกอยู่บ้างเหมือนกัน ในนี้บอกครับว่าตัวของ Infinix HOT สิบเอ็ด เอส ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็อัตรา refresh ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานครับ การปัดความลื่นไหลของหน้าจอนั้นก็ถือว่าตอบสนองแล้วก็ติดนิ้วได้ดีทีเดียว อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของหน้าจอทัชลื่นแล้วก็ตอบสนองได้เร็วนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอของ Infinix HOT สิบเอ็ด เอส นั้นมาพร้อมกับ Touch Sampling ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ส่วนตัวของระบบปฏิบัติการครับ ตัวนี้ก็เป็น Android สิบเอ็ด นะครับบน เอ็กซ์ โอ เอส ครับ เป็นระบบปฏิบัติการของฝั่ง Infinix ก็ในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ครับก็จะมีพวกตัวของ เอ ไอ Darling ที่เป็นโหมดเกมที่เราสามารถจะเลือกปรับเรื่องของการอัดภาพหน้าจอนะครับบันทึกวิดีโอได้ แล้วก็ปิดการแจ้งเตือน และการโทรเข้ามารบกวนระหว่างเล่นเกมได้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวกฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับอย่างเช่นการสไวป์ขอบหน้าจอขึ้นมานะครับเราสามารถจะเลือกเปิดแอปต่างๆ ขึ้นมาเป็นหน้าต่าง หรือว่าเป็นทางลัดเข้าแอปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าเกิดอยู่ในแอปแล้วนะครับก็สามารถจะลากขอบหน้าจอได้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วพอเราเปิดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการเปิดแอปลักษณะของเป็นหน้าต่างลอยขึ้นมานะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับมีลูกๆมีหลานบางทีแบบว่าอาจจะมาหยิบโทรศัพท์เราไปเล่นนะครับก็สามารถจะเลือกสลับมาใช้ตัวของ Kid Mode นะครับเพื่อเปิดใช้งานโหมดเด็กเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเอาแอปพลิเคชันที่โอเคว่าปลอดภัยไม่ใช่เกม หรือว่าไม่ใช่อะไรที่แบบว่าดูรุนแรงนะครับใส่ไปในโหมดเด็กได้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เด็กมาเล่นได้นะครับสบายๆซึ่งเราสามารถจะทำการล็อกนะครับด้วยรหัสผ่านได้นะครับในโหมดนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กออกมาที่โหมดปกตินะครับแล้วเข้า Google Play ไปโหลดแอปโหลดเกมจ่ายตังอะไรแบบนี้ ซึ่งในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัวของ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยก็รองรับนะครับทั้งเรื่องของการใส่รหัสใส่พินหรือว่าสแกนลายนิ้วมือนะครับที่ด้านหลังของตัวเครื่องตรงนี้เลยนะครับแตะปุ๊บก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับหรือจะเลือกใช้การสแกนใบหน้านะครับในการปลดล็อกตัวเครื่องก็ได้นะครับอย่างที่เคยบอกนะครับว่าฝั่ง Infinix เนี่ยอาจจะมีตัวของ bloatware หรือแอปที่เราไม่ต้องการติดตั้งมากับเครื่องในตอนแรกอยู่บ้างครับอันนี้ก็สามารถจะไปเลือกถอนออกไปได้นะครับหรือว่าจะปิดการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะแอปเหล่านี้นะครับบางทีก็มีการส่งข้อความแจ้งเตือนมาจนเต็มแถบด้านบนไปหมดนะครับ ก็เลยต้องแบบอ่ะบางอันไม่ได้ใช้แล้วก็ทำการปิดไว้ซะ หรือไม่ก็ไปเลือกถอนการติดตั้งไปเลยก็ได้ครับ ถัดมาคือเรื่องของ
Okay.
RAM กับ ROM นะครับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยก็ให้ RAM มาที่ หก กิกะไบต์ โดยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดกล้องนะครับหลัง สาม ตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องหลักความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วมีตัวของ เอ ไอ Scene Detection ครับไว้ตรวจสอบว่าสิ่งที่เราถ่ายภาพอยู่เนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับ เป็นอาหาร เป็นท้องฟ้า เป็นวิวทิวทัศน์ หรือว่าเป็นภายในห้อง หรือว่าในร้านอาหาร ร้านกาแฟพวกนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้อง macro นะครับสำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้แบบ close up อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น depth sensor นะครับไว้วัดความลึกสำหรับการถ่ายภาพในลักษณะของโหมด portrait นะครับหรือว่าละลายฉากหลังนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับตรงนี้ก็เป็นกล้องหน้าที่มีเลนส์กว้างนะครับทำให้เวลาถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ยแล้วยืดไปสุดแขนก็จะได้เฟรมที่กว้างขึ้นกว่าปกตินะครับเผื่อใครต้องการถ่ายเซลฟี่แล้วก็การเก็บวิวทัศน์ไปด้วยเนี่ยก็โอเคเลยทีเดียวครับกับการใช้งานตัวกล้องหน้าของ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ ซึ่งโหมดก็จะมีทั้งตัว เอ ไอ Camera นะครับ โหมด Beauty โหมดภาพบุคคลนะครับผม แล้วก็พวกภาพถ่ายแบบ เอ อาร์ ซึ่งจะมีการเอาพวกกราฟิกแอนิเมชันต่างๆนะครับ พวกหน้าแมวนะครับ แว่นตา หน้าหมาจิ้งจอก พวกนี้ก็สามารถนำมาเล่นเป็นวิดีโอสั้นๆได้ครับ
วิดีโอจากกล้องหน้าของ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ อันนี้คือโหมด สอง เค ความละเอียดสูงสุดครับ ลองเช็คดูเรื่องของสีแสงเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือตามแสงนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดพอย้อนแสงเนี่ยมันจะมีการปรับเรื่องของความสว่างขึ้นอีกนิดนึงทำให้สีจะมีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ลองเช็คดูนะครับ เดี๋ยวดูกับโหมดต่อไปที่เป็นโหมด bokeh คือวิดีโอละลายฉากหลังนะครับ อันนี้ก็ฝ้าขึ้นแว่นนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นโหมด bokeh นะครับ ถ้าเกิดเปิดละลายฉากหลังตอนถ่ายวิดีโอไปด้วยเนี่ย ก็จะเห็นว่าเออมันจะมีการลดความละเอียดวิดีโอเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แต่ก็ละลายฉากหลังได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะ ส่วนนี้เป็นวิดีโอจากกล้องหลังที่ความละเอียด สอง เค นะครับ ลองเช็คดูนะครับ เรื่องของภาพแสงสี แล้วก็เดี๋ยวไปดูการโฟกัส ระยะใกล้ดีกว่านะครับ นี่ครับ ถ้าเข้ามาโฟกัสที่ดอกไม้นะครับ ลองดู ต้องการใช้แตะช่วยนิดหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดว่าการโฟกัสเองอาจใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดแตะหน้าจอช่วยก็จะโฟกัสได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับแคปเข้ามาปุ๊บแล้วก็แตะโฟกัสช่วยนะครับ แล้วก็ออกมาครับ นี่จะประมาณนี้ครับ
ส่วนแบตเตอรี่ของ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ ถึงแม้ตัวเครื่องจะไม่ได้ดูหนามากครับ แต่ก็ให้ความจุมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ยังรองรับการชาร์จตอนนี้ครับ ใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วด้วยนะครับ โดยตัวหัวชาร์จนั้นสามารถรองรับการชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ เรียกว่าสามารถเสียบชาร์จนะครับ ห้าสิบ นาทีได้แบตกลับคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับใครที่อยากได้มือถือแบตอึดใช้งานนานๆครับ ไม่เน้นเล่นเกม ก็สามารถจะมาเลือกเปิดโหมด Marathon Power นะครับ บน Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัดแบตนะครับ ให้เราสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนได้ยาวนานขึ้น จะมีตั้งแต่โหมดประหยัดพลังงานแบบปกตินะครับ พวกนี้ก็จะได้แบตเตอรี่มาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบเปิดแบบ Ultra ไปเลยนะครับ ก็สามารถจะเลือกโหมดนี้ได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นโหมดนี้เนี่ย มันจะเหลือการใช้งานแค่เรื่องของการโทรเข้า โทรออก รับสายส่งข้อความเท่านั้นนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ย ก็รองรับการใช้งานนะครับ Dual สี่ จี นะครับ สอง ซิมได้เลยนะครับ สามารถใช้การโทรผ่านเครือข่าย สี่ จี นะครับ แบบ VoLTE ได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องครับ Unbox ปิดท้ายแล้วกันกับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ ว่าถ้าคุณจัดไปแล้วเนี่ย ภายในกล่องเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ นี่นะครับ ภายในกล่องของ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีพวกสเปคข้อมูลต่างๆ ระบุอยู่บนหน้ากล่องนะครับ ว่าใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดแปด นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตามนี้เลย อันนี้จะเป็นตัวซองของเขาอะนะ นี่นะครับ ตัวแรกจะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็นี่นะครับ ก็เห็นว่าที่หน้าจอจะมีฟิล์มกันรอยแปะมาให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ภายในกล่องนะครับฟึบเปิดมานี่นะครับ ก็จะมีพวกใบรับประกันนะครับ แล้วก็มีตัวเคสซิลิโคนมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็มีนะครับ หัวชาร์จนะครับ นี่ไงที่บอกว่าตัวเครื่องชาร์จ สิบแปด วัตต์นะครับ ก็ให้มาเลยแบบ สิบแปด วัตต์ครับ แถมมาให้ในกล่อง แล้วก็มีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ อยู่ในนี้พร้อมกับ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ ให้อีกหนึ่งเส้น นะครับ ใครที่มองหาสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณ ห้าพัน บาทครับ อยากได้สเปคครบหน่อยนะครับ จอชัดลื่น แล้วก็เล่นเกมได้ ลำโพงคู่นะครับ มีชาร์จไว ผมว่ารอบนี้ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส จัดสเปคมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาช่วยดูช่วยตอบให้ อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าครับผม สวัสดีครับ